สวัสดีพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งต้นถั่วมื้อนี้พี่น้อง มา มา มาเบิ่งนำกัน แม่นถั่วอีหยังพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้อง พี่น้องรู้จักบ่ว่าถั่วอิหยัง มาเบิ่ง กำลังออกหมากเด้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง นั่นมันเป็นถั่วอีหยังพี่น้อง มื้อนี้น้ำหมอกพี่น้อง น้ำหมอกหลายหลาย ก็ได้ยินแต่เขาเจ้าว่าถั่ว ก็ว่าถั่วนำเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ติ๋วก็บ่เคยกินดอก เบิ่งพี่น้อง เป็นถั่วอีหยัง ผู้ใดรู้จักพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นหมากมันพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ติ๋วก็บ่เคยกินดอก แต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่ง งามงามพี่น้อง มื้อนี้น้ำหมอกหลายหลายพี่น้อง เขาเจ้าปลูกเป็นท่งพุ้นเด้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง งามเนาะพี่น้องเนาะ ในถั่วนี่เขาสิเอาไปเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง เขาสิเอาไปกินหรือว่าเขาสิเอาไปให้สัตว์กินก็บ่รู้จัก มื้อนี้เป็นเมืองในหมอกเด้อพี่น้อง เหลียวบ่เห็นอีหยัง ยอดมันแหมพี่น้อง ยอดงามงาม เดี๋ยวเบิ่งดอกมันพี่น้อง มื้อนี้มืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง งามบ่พี่น้อง บ่เคยเห็นแล้ว อยู่เมืองไทยก็บ่เคยเห็น แนวก็บ่ได้เป็นเกษตรคือเขาเจ้าเนาะพี่น้อง แม่ก็พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแค่นั้น ให้พี่น้อง เขาเจ้าปลูกเป็นท่งพุ้นเด้พี่น้อง งามงาม มันก็พาพี่น้องย่างเบิ่ง ย่างไปเรื่อยๆ เด้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ยายติ๋วมักออกมาท่งมาท่าเด้พี่น้อง มักธรรมชาติแหมพี่น้อง นี่หมากเพิ่นพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักก็บอกยายติ๋วแหน่เด้อพี่น้อง ว่าถั่วอีหยังเขาปลูกไว้เฮ็ดหยัง เขาเอาไว้ถ้ากิน คือเขาไว้ถ้าให้สัตว์ เลี้ยงสัตว์เขาพี่น้อง งามคักพี่น้องเอ้ย หมากเพิ่นก็ดกว่าซั่น มื้อนี้ท้องฟ้าก็ยังบ่ทันเหลียวเห็นดอกพี่น้อง หมอกมันลงหลาย ได้ออกมาแล้วก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ